กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะทุ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย กำลังพา ไปเลาะอีกพี่น้อง น้องสันติแล้วก็
สบายดีปะลุง
น้องเต่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยน้องเต่า น้องบูม พามาเลาะบรรยากาศพี่น้อง ยามเช้าๆมาเลาะเบิ่งหน้าอ้ายเฮาพี่น้องมื้อนี้
เจอมาที่ทนดา
แล้วได้บอกตัวออกไปเลย
นี่พี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องมีปลาด้วยพี่น้อง เพิ่นปล่อยปลาใส่พี่น้อง
การดู
อืม ตอนนี้ก็ไต่คะนาอยู่พี่น้องเอ้ย พามาเลาะเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าๆ พู้นพี่น้องเอ้ยโอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ บรรยากาศยามเช้าๆแดดก็ กำลังออก แต่ว่าตอนนี้ยังหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งหนองบัวอีกพี่น้องเอ้ย ดอกบัวก็งามงาม
เอาจนหมด
อืม มันเกิดเอง โอ้ยผู้ ดอกบัวก็กำลังบานพี่น้องเอ้ยหอมหอม มาทางนี้กับเป็นผักบงเพิ่นปลูกผักบงจ้ะ
ถ้าเราปลูกที่นี่เราก็ปลูกใส่
อ๋อมาบัดนี้มันมาเจอปลาพี่น้องเอ้ย เอาถุงยางมาไป บิบู
ลงยางมาบุ้ง
อืม
ลงยางไปลูก
ผู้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 กระตุกอยู่กกอันนั้นผู้ลูก
เด้กระตุกอันน้ำมา
ผู้ผู้กระตุกอยู่กกกระแซวผู้เด้อ ฮะ
บิวมันไปมาเลย
อืมมาเจอปลาพี่น้องเอ้ย
เอาดี
ตอนนี้กำลังเอาปลาอยู่พี่น้อง นี่
ๆเนี่ย จับ
เจ๊เอามือจะมาจกดูจานถึง
ปลามันจะขึ้นหนองพี่น้องเอ้ยน้องบิวกำลังจกเอาอยู่
จานถึงจานมันเสียเจ้า
ลูกใช้
นี่จกไปบอกมือ
เนี่ยมันจะเอามา
นี่พี่น้อง
เอามา
ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย
เออ
ปลาเข็งปลาอีเปอร์
เอามาแล้วเอามา
โอ้ยได้หลายเติบเลยพี่น้องเด้ นี่น้องเต่าเอาขึ้นมาเลย ปลาเดี๋ยวมันจะขึ้นในพายพี่น้องเอ้ยมันมันมาคามาคาพาแหย่งกันเพิ่น
หมดจบดูหน่อย
พาแยงเก่าเพิ่นปะไว้
เด็กได้แล้ว
เราก็เลย
นี่
พากันงมเอาพี่น้องเอ้ยอืม
นี่
ตอนนี้กำลังงมเอาอยู่พี่น้องอืมน้องบิวกับน้องเต่างมอยู่พี่น้อง ผู้น้องชันติกำลังลงไปโจกเอาอยู่พี่น้องมันเข้าไปในโกนในหลืบ กำลังงมเบิ่งอยู่ อืม ปลากระได นี่แหละพี่น้อง นี่คือปลาที่ได้ ปลาเข็ง ปลาดุกก็มีพี่น้อง
นี่
อุ้ยผู้พี่น้องพากันงมปลาแล้วพี่น้อง นี่เสียหายเบิ่งปลาพี่น้อง นี่ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องอืม
บอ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 ตกลง
โอ้ น้องสันติเพิ่นก็ลงลุยเอาหมากบัว ขี่เหือได้พี่น้องเลย ตอนนี้กำลังขี่เหือพี่น้องเลย ขี่เหือข้างเก็บหมากบัวอยู่ โอ้โอ้ย ธรรมชาติกันโป๊ดโตพี่น้องเลย เหือก็สิเป็นเหือหัว <laughs> ชาน้ำไปน้ำพี่น้องเลย
เออได้เลยโต้
ไปไปเลย ไปกันไปเลย อืม โอ้ น้องโตถูกเก็บพี่น้องเลย เก็บเอายาวๆเลย อืม หมากบัวดอกบัวก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง โอ้น้องโตไปถูกเก็บบัดนี้ น้องชาติไปถูกพายพี่น้องเลย
ผู้ลืมอยู่ผู้ลืม ลืมจะพู
เออนะไปเก็บทำมือหนึ่งก่อน นี่
เก็บเอาแต่พอกิน อืม กำลังได้หลายหน่วยเติบเลยพี่น้อง โอ้ น้องบูมบอกให้ให้เอาหลายๆเด้อตู้ หมากบัวก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง หมากแก่หมากอ่อนก็มี
เอามาเลยมา
พากันเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย หยุดหยุด เห็นนะ กำลังเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนนี้อยู่ในกลางหนองเลย <laughs> ในกลางหนองเลยพี่น้องเอ้ย นี่หมากนี่ก็คือสิแก่
ไปไปไปเลย
อืม แบบสี่เลยพี่น้องเอ้ย พากันอยู่ในกลางหนองบัวพี่น้องเอ้ย
ฮาลิง
โอ้ตัว ดอกบัวก็งามงามพี่น้องเอ้ยหอมหอม ลมพัดมาบัดใดกะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกบัวกะกำลังงาม กำลังจุ่มๆเลย เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งข้างหลังพี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> น้องชาติเป็นผู้พายพี่น้องเอ้ย อยู่ในกลางดอกบัวเลยตอนนี้ นั่งอยู่ในเรืออีก โอ้ น้องโตเป็นผู้เก็บพี่น้องเอ้ยทางหน้า เฮาก็น้องสันติพี่อยู่ทางหลัง พายคอยคอยพายระมัดอย่างระมัดระวังพี่น้องเอ้ย <laughs> กระเทือนหลบลงหนีเสร็จแน่ๆพี่น้องเอ้ย ไป น้ำกับเขาเฮือได้พี่น้องเอ้ย สระน้ำไปนำ <laughs> อันแนวสระน้ำ ไปพายข้างนอกไปเลย
เนี่ยอะไร
อืม
เก็บ
แดดกำลังออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยผู้พี่น้องเอ้ยดอกบัว เต็มหนองผู้ น้องโตกำลังเก็บอยู่
ไอ้คุ
ไปไปขึ้น ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
คุณลิงที่อยู่บ้าน
มาเถอะ หมักบัวเขาก็ได้หลายสมควรเลยพี่น้อง อืมผู้ น้องเต่าน้องบิว
เออพ่อพอโต๊ะมาลุงเลย
แล้วก็ พ่อของน้องพ่อของน้องโต มาหดพักพี่น้องเอ้ย อืม
ใส่
มาทางนี้ก็จะเป็นสวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยสวนครัวคือว่า เพิ่นปลูกใส่คันนอง ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย สวนผักเพิ่นก็ปลูกใส่คันนองแบบนี้เลยพี่น้อง น้องสาก็อยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาก็ว่าสิไปปลูกอยู่นาเฮาคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี้มันก็ตกฤดูแล้งแล้ว โอ้พ่อน้องโต อ้ายเป็นอ้ายของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอิ้นเพิ่นว่าอ้ายสิน โอ้ โอ้ย มามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเก็บหมากบัว ได้ปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย ปลามันอยากบืนขึ้นอยู่ มันอยากบืนเข้าหนองพี่น้องปลาในห้องแหละ อยากบืนเข้าหนองแล้วก็ เฮามาพอดีเจอเฮาก็เลยพากันงมเอา ได้ปลาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย น้องบิวได้หมากบัวโป๊โตโอ้พี่น้องเอ้ย น้องสันติกับน้องโตเป็นผู้เก็บ อันนี้ก็ปลา นี่พี่น้อง ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ ตอนนี้เราก็จะได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย น้องโตกับน้องสันติผู้พี่น้อง กำลังเก็บหมากบัวแล้วเพิ่นก็สิเอาเรือไปจอดไว้ เราก็สิได้ขึ้นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ
บ้าเป็นน้ำหนู
อืม อุ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ พากันเก็บแล้วก็อ้างกันเลยพี่น้อง น้องเต่าก็ได้ถือปลาพี่น้อง น้องบิวน้องโตน้องสันติ น้องบูมพากันถือหมากบัวพี่น้องเอ้ย อ๋อโต ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง เอาสิได้ลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายด
สบายีดีป่าลุง
ไปมาลูก
อืม ไปละพี่น้อง ผู้น้องบัวกับโป๊โต มาฝั่งนี้ก็สิเป็นหนองคือกันพี่น้องเอ้ยหนองปลา
ให้เกิดเองเราอะ
ไปทางนั้นก็สิเป็นไหนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้อง